สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ศัลยกรรมครั้งแรก ส่องโฉมหน้าแพนเค้กเขมนิจหลังทำศัลยกรรมครั้งแรก ส่องโฉมหน้านางเอกดัง แพนเค้ก เขมนิจจามิกร แม้แต่งงานแล้วก็ต้องสวย หลังทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต งานนี้เจ้าตัวก็พอใจสุดๆ ก่อนหน้านี้ไม่นานนางเอกสาวแพนเค้ก เขมนิจจามิกร และสารวัตรหมีได้เข้าพิธีแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและพวกพ้องในวงการบันเทิง ที่มาเป็นสักขีพยานรักให้กับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก ต่อมาแพนเค้ก เขมนิจเปิดชีวิตหลังแต่งงานกับพี่หมี ถึงเรื่องบนเตียงหลังละเมอจนสามีตกใจ โดยทางด้านแพนเค้ก เขมนิจได้เล่าว่า ชีวิตหลังแต่งงานดีราบรื่นดีค่ะ เป็นแม่ศรีเรือนเต็มตัว เราดูแลกันและกันใส่ใจกัน เป็นแม่บ้านมากขึ้น แต่เรื่องกับข้าวยังไม่ถึงขั้นนั้น พี่หมีก็บอกว่าเดี๋ยวทำเองเพราะพี่หมีเขาถนัดเรื่องทำกับข้าวมากกว่าเรา เขาก็อยากทำนู่นทำนี่ให้หลานๆทาน ล่าสุดแม้ว่าแต่งงานแล้วแต่ก็ต้องสวย ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต โดยแพนเค้ก เขมนิจได้ไปทำศัลยกรรมตาสองชั้น ทำให้ชั้นตาดูชัดขึ้น เนื่องจากช่วงตาหางตาดูตก ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหลังทำเสร็จ ชั้นตาดูชัดสวยหวานขึ้นกว่าเดิม เธอนั้นพอใจสุดๆ แถมยังบอกอีกว่าทำเสร็จสามารถแต่งหน้าได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ